จบแล้วอะค่ะถ้าความรักมันไปต่อไม่ได้มันก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันต้อง move on อะไม่เสียดายหนูคิดว่า 2 ปีที่คุยกันค่ะ ไม่ได้คบกัน 3 ปีค่ะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ซับซ้อนค่ะ เป็นสิทธิ์ของพี่เขาอะที่เขาอยากจะพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับหนูคือ มันจบแล้วก็คือจบหนูไม่อยากพูดต่อแล้วก็ไม่อยากลง detail เรื่องคนสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่ขอ
คนรอบข้างเหรอคะสำหรับหนูไม่เลยคือ คนที่คุยกันและเราต้องควบคุม ความรู้สึกเราควบคุมได้ทุกอย่างเราถ้าเรารักกันเราคุยกันแล้วเราก็ตกลงหรือทำอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ happy ที่สองคนคนอื่น ไม่เกี่ยว
คือเก๋ไก่ยืนยันว่าเป็นแค่คนสองคนเท่านั้นไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะถ้าอย่าเรียกว่ากดเลยคือหนูอะไปเจอในจีแล้วเขาลงว่า 222 หนูก็อ่าน 222 มันหมายถึงอะไร มันคือแค่การกระชับความสัมพันธ์ แต่ว่าไม่เคยตั้งกฎไม่เคยหนูกับพี่ ไม่เคยตั้งกฎหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แล้วก็แค่แบบว่าถ้าคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยไปใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย ยกเลิกงานกว่า100งานเนี่ย หนูบอกว่า รับมาประมาณ 5 งานไม่ถึง 5 งานด้วยซ้ำแล้วก็100งานเนี่ย ถ้าติดต่อเข้ามา หนูก็ทำไม่ทันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันหลาย ๆ อย่างก็คือ น่าจะไม่ถึง100งานเลย ก็หนูก็ทำงานของหนูก็คือถ้าพี่เขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่พี่แน็กเลยพี่เขาเลยค่ะจบแล้วอะค่ะมันเหมือนแบบว่าคุยกันแล้วก็เรา หยุดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย ช่วงวันที่ 10 เดือนที่แล้ว ตอนนี้เหรอคะฮิวใจด้วยการทำงานค่ะเสียใจไหมเสียใจก็รู้สึกว่า ถ้าความรักมันไปต่อไม่ได้มันก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันต้อง move on อะ สถานะมันไม่คบกันตั้งแต่ตอนนั้นเนาะแล้วก็มีการ
ค่ะ เห็นไหมครับครับ
ค่ะการบอกว่าพี่เขาบอกว่าไม่โสดแล้วใช่ไหมหนูก็เลยว่าเอองั้นเราจะลองบอกเปิดตัวไหมเพราะว่าสำหรับหนูว่าถ้าพูดถึงการคบกันอะมันต้อง เปิดตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลา2 เดือนที่เราได้แบบทำเต็มที่แล้ว
แสดงว่าเรานับสถานะแฟนก็คือช่วงแค่ช่วงเปิดตัว มาใช่ไหมสำหรับเรา
ที่ ประกาศต้องประกาศทั้งสองฝ่าย
แล้ว
เลิกกันเก๋ไก่คิดว่าเลิกกันด้วยดีหรือว่าเลิกกันด้วยมีอะไรติดค้างในใจ
เลิกกันด้วยดี เลิกกันด้วยดีหรือว่ามีอะไรติดค้างไหมสำหรับหนูตอนนี้หนูไม่มีอะไรติดค้างค่ะ
แต่